Picking berries, I bet.
เหมือนต้นโพมากๆ ลมดีดี สูดหายใจได้เต็มปอด มาถึง park แล้วนะคะ ริมทะเลสาบเพื่อนๆ YainooAK คิดว่าเป็นทะเลนะ
Beach right here.
No swimming มันเป็นทะเลสาบที่น้ำเนี่ยมันไหลมาจากน้ำตกไนแองการานะคะ ทะเลสาบเหมือนกับทะเลเลย คือใหญ่มากๆ
Lake Erie. You want to go out on the end of that pier? Good morning. Going for a little sunbathing, huh?
Oh, yeah.
<laughs> There you go.
Turned into a beautiful day.
Looks like it.
ก็มีทางเดิน ทางเดินไปที่มุมวิวตรงปลายน้ำ
I'm watching for rats.
โหลมดี สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด อันนี้ก็เป็นคลองนะคะ เป็นคลองที่ผ่านเข้าไป น่าจะผ่านเข้าไปในเมืองหรือเปล่า เป็นท่าเทียบเรือนะคะเพื่อนๆที่ชาวบ้านใครที่มีเรือก็ต้องเอามาเช่านะ เช่าที่จอดเรือเนี่ย ปีหนึ่งอะ3-4 พันเหรียญนะไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ กระเป๋าใส่เหยื่อ อันนี้เป็นถังขยะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่ปล่องๆนี่นะคะ เอาไว้ทิ้งเบ็ด เอาไว้ทิ้งเส้นเอ็นนะที่เราไม่ตกปลา หรือว่าเราไม่ใช้แล้วที่มันเสียนะคะ เขาจะไม่ให้ทิ้งลงไปในถังขยะนะคะ ที่เอาเรือลงนะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ฝากเรือจอดไว้ที่นี่ เราเอาเรือไว้ที่บ้าน เราสามารถที่จะลากเอามาลงที่นี่ได้นะคะแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมในการเอาเรือลง5เหรียญนะคะสำหรับทุกวันนะคะวันละ5เหรียญ นี่คือถังบำบัดน้ำนะคะ เป็นเขาเรียกว่า filter filtration อ่านถูกไหมอ่ะ ใครอ่านเก่งๆอ่านให้หน่อย เป็นถังที่เขาเอาไว้กรองน้ำหรือเปล่า เนาะใช่ไหมใหญ่มากนะคะน่าจะเป็นนี่แหละเป็นถังกรองน้ำสำหรับเวลาเขาปล่อยน้ำประปาไปอีกทีหนึ่งหรือเอาอะไรอีกทีหนึ่งแหละ มันกรองตรงนี้อ่ะมั่วเลย บรรยากาศสดชื่นนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำมีห้องน่าจะเป็นออฟฟิศหรืออะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้น ไม่แน่ใจ เขามีคลับนะคะ มีสโมสร อยู่ทางด้านบนเอาไว้จัดเลี้ยง เอาไว้พบปะพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีสโมสรเป็นใครเป็นสมาชิกกัน ทั่วๆไปนะก็จะเป็นแบบนี้นะสำหรับคนที่มีเรือมีเรือมอโต้แบบเนี้ย นี่คือห้องน้ำ มาเข้าทางฝ่ายหญิง Wildwood Marina นะคะอาจจะเป็นคลับอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับซื้อของหรืออะไรเห็นมีป้ายเขียนว่ารับของตรงนี้นะคะ Pick up here ประมาณนั้น ห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีกลิ่นฉี่นิดหน่อย แต่ถือว่าสะอาดใช้ได้แหละ
The water drains off the parking lot into this, and then the pollutants, the oil, the dirt, everything settle to the bottom, and then it slowly pumps the good clean water at the top out into the lake, so the lake doesn't get polluted.
อือฮึเห็นไหมว่าระบบของเขานะ ละเอียดทุกขั้นตอนนะ ป้องกันนู่นนี่นั่นนะ พวกอะไรต่างๆ ลงไปในทะเลสาบ ตรงนี้นะคะที่ลุงบอกเมื่อกี้นี้ว่า น้ำที่มันไหลลงมานะเขาจะทำเป็นหลุมเอาไว้ ไหลลงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มากรองเอาพวกเศษใบไม้ พวกต้นหญ้า พวกวัชพืชอะไรต่างๆนะ ไม่ให้มันไหลลงไปในทะเลสาบนะ เพื่อไม่ให้มีวัชพืชอยู่ในน้ำนะคะอย่างเช่นพวกผักตบชวา พวกผักปอด พวกบัว พวกอะไรต่างๆ พวกนี้นะ รวมไปถึงพวกหอยพวกอะไรต่างๆนะ เยอะแยะไปหมดนะกฎของที่นี่เยอะมาก แล้วก็เขารักษาสภาพแวดล้อมนะ ธรรมชาติ สภาพแวดล้อมได้ดีมากๆนะเรือที่จะเอามาลงนี่ก็ต้องผ่านการตรวจด้วยนะว่ามีหอยมีอะไรติดไหมเขาไม่ต้องการให้ลงไปแพร่พันธุ์อยู่ในทะเลสาบนะทำให้ทะเลสาบของเขาเนี่ยสะอาดมาก คนก็เอาเรือมาลงนะก็เอารถ truck ลากมาแบบนี้นะถอยหลังลงไป Welcome to Pennsylvania เราได้เข้าเขตของรัฐเพนซิลเวเนียนะคะ แต่เป็นแค่ทางผ่านนะคะเพื่อที่จะไปนิวยอร์กนะคะ ไปที่น้ำตกไนแองการาฟอลตรงนี้เป็นจุดพักรถนะคะ แล้วเราก็มาทานอาหารกลางวันกันตรงนี้นะคะก็เป็นจุดพักที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นเลยนะคะ คือร่มรื่นมากๆ ชอบนะอยากให้เมืองไทยเรามีประมาณแบบนี้เนาะต้นมงต้นไม้ ไม่ต้องไปตัดทิ้งนะคะ เก็บเอาไว้ให้มันสร้างความร่มรื่น ไม่ใช่ว่าตั้งกันแต่ตึกคอนกรีตอย่างเดียว ตรงไหนมีต้นไม้ตัดทิ้งหมดนะคะเคลียร์หมด ส่วนใหญ่คนไทยเราบ้านเมืองไทยเราจะเป็นแบบนั้น ที่นี่เขาไม่เคลียร์พื้นดินกันนะคะ เขาไม่เอาพื้นดินที่เป็นแฟลตๆนะเขาจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมัน ก็คือมันจะมีเนินสูงเนินต่ำอะไรก็เรื่องของมันนะคะ เพราะนั่นมันเป็นธรรมชาติ เวลาน้ำมันไหลมันก็จะไหลจากที่สูงลงไปที่ต่ำนะคะก็เรื่องของมันนะ เออแต่เมืองไทยเราเวลาจะสร้างอะไรทีต้องเทพื้นที่ต้องถมดินนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าที่จะทำแบบนั้นเนาะ เออก็แล้วแต่นะความคิดของใครของมันเนาะ แต่ว่าเราอ่ะอยากเรามาเจอแบบนี้เรามาอยู่ต่างประเทศเราเห็นแบบนี้ เราก็อยากให้บ้านเมืองเราอ่ะที่เมืองไทยอ่ะทำแบบนี้บ้างเนาะ เออ นะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ